เอาให้พี่ ไปทองมินไป
บ่เห็นงามเลยหรอก
เออเอาไหลายเอามาเน้นเกลือครับผมอืมมาเป็นตะคักไข่บัน เดี๋ยวของ
แซ่บดีอยู่ต้มต้มแซ่บอยู่
ดีบ่ อืม เอาให้พี่ ไปทองมินไป มาพี่น้องครับผมบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าเฮาครับผม กล้วยบักทองมินตัวนี้ เออ คือไว้พี่กล้วยเจ้า สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มบ้านป่ามาเล่น โคครับผมมาเล่นหน้าไอ้เพิ่นครับผม พอดีเฮา จับเอาไก่เจียตัวนึงครับเสียมาลาบครับผมจับอยู่แถวนี่แหละไก่เจียเพิ่นมันแคะเนาะ ก็เลยไล่ไปของน้ำและแมวซ้ำหลายหู้อยู่ครับผม เออก็เลยว่าสิมาลาบกินคำครับผม ไปไปไปหำ กล้วยทองหมิ่นต้องเป็นเขาจังสิเด้ โอ้ ขี้ง่ายเดี๋ยวป่ะ ห่วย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  ไปไปไป นี่แหละ เป็นอย่างความหักที่เธอให้มาคือมีฟางติดมานำ <laughs> ไปพี่เอาต้มและบ่น้ำห้อนลกคนและบ่
ต้มแล้วต้มแล้ว
บอกไปเขาสั่นที่ลง
นายพรานใหญ่ นายนายพรานใหญ่ขี่ควาย
ผ่านไง ขี่ควาย
อาบน้ำได้บาดก่อนว่าได้อาบน้ำตั้งแต่นั้นไม่เดียว
ฮะ เขาก็เตือนบ่ห่วยพอดีแล้วยังได้กินครับท่าน มาครับพี่น้องพอดีหนุ่มบ้านป้ากัด ไปจับเอาไก่ไก่ตัวครับผมอืม มันจับยากครับพี่น้อง พอดีล่ะไก่ตัวมันผันเลี้ยงไว้มันแค่มันจับยากเนาะพูดมันไปอยู่ทั้งบุญครับผมก็เลยพาไอ้ายเราไปไล่เอาครับผมไล่ไปมันไปขวางน้ำเลยแม่หุ่นหลายหู้อยู่ น้ำเลยแมวที่ได้แก้ออกอยู่หุ่นครับผม เอออันนี้ก็เลยเอานี่แหละอันนี้เอาออกครับผมดกขนมาไว้แล้วหัวมันก็เอาออกครับผม อืม นี่แหละเขาก็จับเอาไว้เดี๋ยวละไก่ไก่เจียวมันแคะเนาะเลี้ยงไว้ก็ได้นุ่มบ้านปลาสิพาพี่น้องลาบครับผม ลาบแซ่บๆเดือยกับพ่วมนี่แหละเป็นบ่าวครับผมยังมันเป็นจ่าฝูงมันไหนดอกตัวนี้ นี่แหละเฮ็ดจังไหนมันจับยากก็เลยตัวเดี๋ยวใส่เลี้ยงเฮาไอ้ตัว แคะเข้าไปซั่นดอก สิพาพี่น้องลาบแซ่บๆสู่พี่น้องกินครับผมกับบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา เฮียนุ่มบ่อยู่มื้อนี้นุ่มบ้านป้าก็เลยเฮ็ดเองคนตัว เนาะเฮ็ดจังไหน เนี่ยคนกรีดยางครับผม นี่แหละ ฝากตอนเด้อบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับผม อืมโอเคจังเลยละบ่ฮอดยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อบัดค่าคายได้คลิปเนี่ยเขา โอ้ เอาหำเอาไอ้ไปหาไม่กินละก็เฮ็ดสู้ไอ้กินเนี่ย ไอ้ใบให้ซ้ำนั่นก็เอาละ อืม นี่แหละครับผมให้น้องนุ่งก็เฮ็ดซะ น้องหนุ่มบ้านป่าไปหาอะไรไม่กินกันล่ะไก่มึงเลี้ยงเสียหน้าจะ บ่เกลือเขาบ่คือแค่แถกบ้าน
มันแขะมันแขะ
ฮะ
นอนจะยุ่งไปอย่าง
บ่ไล่ไปไปไปของน้ำด้วยแมวได้หั่นอือลายหู้อยู่น้ำด้วยแมวกว่ามัน
ได้อยู่เฮ็ดยากอยู่เว้ย
เออ อู้ยไปนอนอยู่ตีนป่าอย่างดิ
ไปจับไปหนึ่งหนึ่งเล็กหนึ่งซุปเปอร์ซุปนะ
อืมหนึ่งเป็นอยู่เห็นใส่บ่เขานั่นเปิดเบิ่งดูล่ะ
หมา อุ้ยไกลแล้ว
เป็นตาได้เมียอยู่บ่
บ่ได้ง่ายหรอกคือปัญหามันไกลเดียวไกลเดียว
เป็นจังไดผู้สาวบันไลเป็นบ่ไดผู้สาวบันไล
บอกพี่เจ้าก็ดีโอ้
เออ
ย
ฝากตอนเด้อครับผมถ้าแม่นยังเบิ่งคลิปอยู่ก็ได้เอออ้ายเพิ่นก็ยังมักคือเก่านั่นล่ะแม่นอยู่อะ
โอ้โห
เอ อ แปลอันแนวกินข้าวแซ่บมาที่ล่ะเดี๋ยวอ้ายสิเว้าให้ตัว อืม
ของข่อยมีแต่สีเขียวเนี่ย
เว้าน้ำพ่อน้ำเมียก็ให้ก็ได้ตัวเว้าน้ำอ้ายเขาก็ให้ก็ได้ตัว
ของข่อยมีแต่สีเขียวเนี่ย
ไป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 
ต้องจัดบ่
ท่านบ่เว้าให้ได้ผู้สาวนั่น
อืม
อ้าว สิโทรหาคันเมาเรามานี่เขาลมดีเลยเด้
เอาดิ
ห่วยหำ ใส่ละเนี่ยแก่ข้าวบ่มีบ่
ห้วยอยู่ข้างล่างหมู่ไว้
มีอยู่บ่
วันมีอยู่ตัว
พลังใบบ่หรือกินข้าวแซ่บ
อีกินข้าวเสียบตัวเนาะ
<laughs> มาครับผมแนวกินข้าวแซ่บ ฝากตอนครับผมมื้อนี้นัดกันไว้เนาะกับอัน ผู้ใดก็รัฐภูมิฟาร์มครับผมฟาร์มไก่ต่ออำนาจครับผมถ้าเป็นไผติดตามเพิ่นก็สิฮู้จักดีเนาะครับเพราะว่าเป็นคักๆอยู่เพิ่นก็ได้เพิ่นว่าสิมา เล่นน้ำนมบ้านป่าครับผมอืมมื้อนี้ก็บ่เห็นเพิ่นครับถ้าเพิ่นมานี่ก็คือสิได้แนวกินตอนเพิ่นอยู่ครับผมถ้าเป็นเบิ่งคลิปก็ นี่ล่ะได้แต่บรรยากาศเฮ็ดจังไดเพิ่นติดธุระโอกาสหน้าก็จังว่าเยี่ยมมายามกันใหม่ครับผมอยู่หน้าอ้ายเล่าอยู่ล่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่มาครับแต่ว่าถ้ามานี่ก็คือสิได้ ได้กินลาบไก่อยู่ครับผมนี่ล่ะจับไก่อยู่แถวนี่ล่ะมันแขะเนาะนี่มันเป็นไก่ลูกผสมมันก็เลยแค่นี้ <laughs> นี่ล่ะ ฝากตอนครับผมถ้าเป็นไผที่มาเยี่ยมมายามกะมาได้ครับผม นี่บรรยากาศมุมสูงครับตะเวนสิตกดิน อยู่หน้าอ้ายเล่าอยู่ล่ะ อืม ครูบาวนอนหน้าครับผม <laughs>
นอนขอแกแจ้
กำลังเฝ้าเกเจีย หนุ่มบ้านป่าเสียวไก่หนุ่มบ้านป่ามาปล่อยเจ้าคูอยู่แถวนี้ครับผมเพราะว่ามันได้เนาะ อืมเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยครับผมอยู่เฮือนก็กำลังสิเฮ็ด เฮ็ดฟาร์มครับผมก็บ่ถึงกับฟาร์มดอกเฮ็ดหม่องสมไก่นี่ล่ะก็สิมาปล่อยผีดอกเห็นมาหากินยังบ่เปลืองข้าวเปลืองน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่น้ำอีกก่อน หน่อยโพด
เฮ็ดหยังจ้าต้มสมุนไพรวะ
เฮ้ย
ฮะ
ต้มใบมอนไปใส่ต้มไก่
อืมใบม่อนบ่
เฮ้ย คักอยู่แล้ว
ใส่มันเป็นต้มไก่บ่ใบม่อนแม่นบ่
เฮ้ย
โหน เอาคักๆเด้อ
อืม
มีบ่เครื่องปอกเครื่องปรุงใบม่อน
พร้อมแล้ว
แม่นบ่ เอารสหยังมื้อนี้รสหยัง
ลิน ลินจี้ลินจี้
ดินจีวะ <laughs> เบีย
อะ
มึงยังหูอยู่ว่าการทำลาบอร่อยต้องทำยังไง
เอ็ดเที่ยวได้อ้าย
ฟัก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 ข้าวคั่วหัวหอมคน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 ซิมเบิง มาพี่น้องมาฝากก่อนผ้าเพิ่นก็สิเป็นบักซุ่มตายยันนี่ มันใหญ่
เออน้ำมาล้างไว้ล้างมือ
โอเค เฮียหนุ่มกับอยู่หนุ่มบ้านป่าก็ลงมือเองแล้วมื้อนี้ ฟัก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 คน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 ข้าวคั่วหัวหอมซิมเบิง <laughs> โอ้ยมาคือเห็นว่ะ
มันหลายอยู่แต่ว่ามันบ่งามคือมันเฮ็ด ตามเป็นทาง
เบิ่ง เอาวันนี้อยู่พี่ เอาจังหน่อยครับใส่เกลือจังหน่อยครับผม อืม
โว้
โอ้ย นี่บ่แซ่บก็ย้อนไปเด้อ ใส่เกลือจังหน่อยครับเพื่อความนัว รสอูมามิ ระหว่างนี้เราก็สิคนเนาะน้ำซุปมันเหลือนี่เราก็สิไปใส่หม้อต้ม โอ้คือสิได้ที่แล้วครับพี่น้อง เบิ่งหนุ่มบ้านป่าซี่มังก่อนดู ว่ามันเข้มมาสมกเกลือลงฟุกโลด อืมเป็นจังซี่ครับผมขนาดใส่แต่เกลือ รสชาติแก่ๆนี่มันสมในตัวเด้อพี่น้องอืมบ่ต้องไปใส่สมหลาย โอ้คักคักคักเอาปรุงปรุงปรุง ให้มันสุกค่าดีละ อืมเบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ย อ้วน อายทวนทวนบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเฮา มาพี่น้องหนุ่มบ้านป่าสิปรุงให้บัด นี่ใส่มะขามครับผมส้มมะขาม เฮ้ย ใส่จักหน่อยวะธรรมดาไก่แจ้นี่มันอันนั้นอยู่แล้วครับผม มันหยังกว่ามันมีมันมีความสมในตัวเราบ่ต้องใส่หลายเนาะ อืมมะขามครับผม เบิ่ง หลังจากนี้หนุ่มบ้านป่าก็สิใส่น้ำอันนี้ น้ำปลาครับผม เออบ่เอาหลายเอามาเน้นเกลือครับผม นี่ขาดบ่ได้ครับผมแป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย อืมเอาละมีรสดีอยู่ โอ้ ใส่ละเนี่ยคนมามาเบิ่งใกล้ๆดูล่ะ อืม คุณนะครับผมหมอต้ม เบิ่งซี่มึงดู
อายมัน
อืมทานี่ออกพอดีเลยมักส้มขามออก คักคักอืม คุณนะครับผมผลเฮ้ย เอาจังหน่อยยังสิปรุงลาบเฮ้ยคักคัก มาพี่น้องหนุ่มบ้านป่ากับใส่อิหยังไปเบิดตลาดนี่ครับผมมาเบิ่งหน้าตาครับผม นี่แหละครับผมเบิ่งสิคนโคเล่เฮ้ย นี่แหละคนคนฟักฟักฟักข้าวคั่วหัวหอมคนคนคนซิมเบิ่ง อืม ครับผม ตอนปรุงนี่แหละก็ข้าวคั่ว อันนี้ไข่เด้อครับผมไข่หลังมันนี่สิให้เล็กหน่อยกินนี่ อืม อืมมาเป็นตะคักไข่บัน สุรส อืมหน่อยนักหน่อยนะเด้อพี่น้องสิกินฝีมือหนุ่มบ้านป่า มาเบิ่งหน้าตาใกล้ๆครับผมเริ่มสิได้การแล้วล่ะ เบิ่งพุ่นน่ะเอ้ย เอาเบิ่งซีมดูเถือนขาดจัง โอ้อันนี้เล็กหน่อยกินบ่ได้เด้อนี่อืมไตมันนี่อืมมาเบิ่ง
บาปบ่อ้าย
อืม บ่ต้องเฮ็ดหยังอีกเลยเด็ดเด็ด ไปพ้อกันอยู่ตารางนั่นละบัด
เอาบ่
นะครับผมสำหรับหน้าตาก็ได้เนาะเฮ้ยต้มเป็นต้ม อันนี้ก็ลาบครับผมฝีมือหนุ่มบ้านป่า
มื้อนี้แต่ผักโอ้ย
เออปกติบ่ได้กินง่ายๆเด้เพราะว่าเฮ็ดบ่ค่อยเป็น จักสิแซ่บบ่แซ่บอิหยังก็คือจังใส่เบิดแล้วล่ะ อืมบรรยากาศครับผม อืม ผู้สาวก็มากินน้ำเด้อมื้อนี้เด้อ เออพี่ผู้สาว เมียอ้ายเราดอกครับผมเว้าเล่น บี ฝากยังถึงผู้สาวทั้งมันไรอยู่อ่ะ
โอ้ยบ่มีหรอกอ้าย
อืม
คิดหอยคือเก่า
แก้วมาตั้งผีแก้วมาตั้งผีแก้วตั้งหน้าพี่ไหม
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อื
เบิดสุขูสุคน
ม
อืม กินข้าวกับหนุ่มบ้านป่าครับผมแซ่บๆน้ำกัน เห็นอยู่อ่ะ
ก่อน ก่อนก่อน
ปิดก็ได้
มีหอดไฟเทคครับผมหุ่น
มีอันนั้นอยู่บ่
ไหนพี่
ฮะ
อิหยังล่ะ
มีเขาอยู่บ่กองเขา
มี ใส่ย่ายย่ายอยู่
เอาเอามาอยู่เด้เอามาต่างหากอยู่เด้
ฮะ
เบิ้งเบิ้งนุ่ม
บ่มันฮ้อนอยู่บ่มันฮ้อนอยู่บ่เปิดเบิ่งดู
ฮ้อนอุ่นใส่กันหมด เอาอันนี้ไปใส่กระดูกเบิ้งพี่น้องนุ่มบ้านป้าสิซิมฝีมือเจ้าของ
แซ่บดีอยู่ต้มต้มแซ่บอยู่
ดีบ่
อืม นัว มันสิออกว่ามันอันนั้นเด้
ใส่ชูรสเพิ่มนิดนึง
นะ
เบิ้งอันนี้ สดเอาเลยมันมีเคยไหมหรอก
สุดไหมครับ
อื ม
ตายว่าเนี่ยมันนาไว้เอาเลย
บานบักบานบักหน้าเบิดอัน สวนหนึ่ง อืม
เอามาเอามา
ถึงถึงถึง มาครับพี่น้อง
มันถึงก็พอถึงน้ำอารมณ์
น้ำหวานน้ำหวาน
ถึงน้ำหวาน
นะ
กินข้าวกับหนุ่มบ้านป่าเด้อนี่ล่ะบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่หน้าเฮาก็ได้
อืมเรื่องผักเลย
น้ำอ้ายน้ำทรายเพิ่น ใครอยากมาเยี่ยมมาหยามหนุ่มบ้านป่าก็สิมาทีละยามมื้อเช้าก็ตื่นจิบกาแฟ
หมู
เบิ่ง
แนมเบิ่งบรรยากาศขึ้นไปเลี้ยงไก่ลุงผู้
เป็นคาเฟ่เป็นอะไร
ปกติมื้อนี้หนุ่มบ้านป่าน่ะ นัดกันกับอันนั้นไว้เด้อิหยังก็รัฐภูมิฟาร์มเนาะ น้องนุ่งอยู่ทั้งบ้านเราเจริญแต่มันผู้ใดเล่นไสจะต่อคือสิฮู้ดีดอก เราก็เป็นเจ้าของฟาร์มเนาะเพิ่นว่าสิมาเล่นน้ำหนุ่มบ้านป่าแต่มื้อนี้เพิ่นก็ติดธุระก็เลยบ่ได้มาครับ นี่แหละก็บรรยากาศฝากตอนเด้อ ฝากเบิดทุกคนล่ะครับ ผม อืม แต่ว่านี่เว้ากะ เว้าไว้ที่ว่าเพิ่นอยากมาเบิ่งเนาะครับ ผมบรรยากาศก็จังซั่นล่ะกินข้าวนำกันครับ บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาอะอยู่ไฮ่อยู่นา
ว่าสิพาไปหาดักหนู
อืม
เอา เอาอันบังกะโพกไปดัก
นี่หยังวะ
บังกะโพก
เจ้าใจบังโหอยู่อ่ะ
อิหยัง
ใช่
เอาบังแก๊สเนี่ย
บ่ได้เอาบังกะโพกก็คือ
บังกับโพกกันตึม
ตึมๆนั่นแหละ
ๆย่ำออกพรรษาหน้าบังไม่ไพ่เห็น
ดังเดียวนั่นแหละ
อืมอืมแซ่บแต่ว่า ไก่มันแก่นี่ต้มไว้เป็นชั่วโมงเลย มาครับผม อย่าสิเอื้อนไรเฮือไอ้ถอดมาเด้อ อืมจะให้พี่น้องรับรสชาติมันไหนนำเด้ ได้เบิ่งแต่ในคลิปขันขึ้นฮอดขึ้นหยังก็ยังมาเล่นมายามกันหน่อยครับผม อ่า
ทีมงานเสียปานสิเสียปานเมืองสกลน่ะเพิ่นติดตามนายพรานอยู่
อืม
อืมฝากถึงเพิ่นนำในเด้ออันนั้นอนุวัฒน์ฟาร์มควายไทย เดี๋ยวได้เดี๋ยวสิเอาไปฝากเดี๋ยวสิขึ้นพาเด็กน้อยขึ้นไปหาอยู่
ปลูกไว้หลายเด้อเนี่ยมักนะ
อืมอร่อยไหมตี
อืมอร่อย
อยู่บ้านเคยกินแบบนี้ไหม
มีแต่ต้มไก่บ้าน
อืมอันนี้ก็ไก่บ้านแต่มันมีแจ้หน่อยหนึ่ง
<laughs> นี่แจ้อะไร
อืมครับครับ นี่แหละผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามพี่น้องก็ฝากติดตามมันแน่ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนั่นล่ะ หนุ่มบ้านป่ากับบ่มีหยังดอกฝากต้อนพี่น้องก็ได้ให้บรรยากาศนี่ละ มาเล่นมายามกับ ถ้าผู้ใดแวะไปแวะมาผ่านทั้งอำนาจจะ ทักหาโทรหาหนุ่มบ้านป่าก็ได้ครับผมแวะกินข้าวกินน้ำจังเมื่อจังไปเล่นต่อจังไปธุระต่อเนาะ นี่ล่ะจักสิได้เมียมเขาบ่ได้ดอกพี่ข่อย ส่งหรือข่อยจะว่าสิได้อยู่บ่
ได้
ไปน้ำไผ่นี่นะ
อืมอืม เขาสิเอาอยู่บ่ยิ่งหาแต่เขาตะดงตะป่า
บอกว่า บอกว่าอย่าเอาเมียหมอเด้อมันสิมันสิบ่ให้ไปยิงว่ามันสิบ่ให้ไปหาไก่
อืม เขาเมียหยังล่ะ
นะ
จันยาบันเนาะเขาบ่มักนั่น
เขาบ่มักเนาะ
อืม เขามักแต่รักษาเนาะพี่
มักแต่รักษา
รักษาหัวใจอ้ายแหน่เด้อ อืม
สาว สาวคู่ก็บ่ให้เอาเขาครับมีแต่สอน
แม่นบ่
อืม
เอาไผซั่น
หือ เอาสาวอบต
เขาสิบ่อยากประชุมอีกว่าสาวบ่ต่อ บ่เอาข่อยก็อยู่ผู้เดียวพี่ข่อยคิดได้เหรอ
หือ
ข่อยอยู่ผู้เดียวข่อย
อยู่แบบใดอยู่แบบพี่โตกเพิ่นนี่วะ
อืม
โอ้เพิ่นมันโหดเด้เพิ่น มื้อหนึ่งขี่มอไซค์มานี่พี่ไปไสพี่ ไปตัดยางว่าซั่นผู้น้อยว่าซั่นมันไปตัดนี่โอ้ยไปผู้ใดวะนี่
อืมครับผมบรรยากาศยันนี่ก็มื้อวันที่ยี่สิบเนาะ อาทิตย์หน้านี่ก็ตาตะเก่าก็เริ่มล่างานแล้วล่าหน้าล่าหลังแล้วสู้กันแล้ว
อืม
นี่ก่อนขึ้นฮอดบ้านก็มายามบ้านครับผม บ้านเฮาบ่หนีไปไสครับผม คือกันนี่แหละอยู่คือเก่า
โซกันแหน่ล่าหน้าล่าหลังจับสลากเด้
อืม เถียงกันชีวิตโรงงานหมดกูสังคมแล้ววะ
อืม
บ้านบ่ได้ต้อนรับแค่คนที่ประสบความสำเร็จกลับมาอยู่บ้านครับผมบ้านต้อนรับเบิดทุกผู้ทุกคนล่ะบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮาคือว่า ไปพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็สิอวยเด้อบ้าน นี่ล่ะ
ความอบอุ่นสู่บ้านเราไว้ดอก
โอ้เท่ลงไหมครับ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากติดตามเนี่ยเนี่ยผู้ใดมักวิถีบ้านๆก็ได้ บ้านไม่ได้รอคนที่ประสบความสำเร็จกลับอย่างเดียว แต่บ้านรอทุกคนกลับบ่ ทำท่าให้แน่จาสิ่งแนว ให้ย่อยๆเด้อกูว่าพวกกรุงเทพเห็น โอ้คือหอดข้าวแล้วกี่เอ้มาเฮ็ดงาน พักเบรก นั่งมึงโทรศัพท์เรือนโอ้ยน้ำตาให้ย่อยๆเลย
อยากมาแล้วที่ไอ้
บ่ได้ให้ดอกให้มันเบื่ออยู่แต่ว่าก็ขึ้นฮอดบ้าน
อืม เศรษฐกิจมันดีบ้านเรามันก็พอมาอยู่ดอกมันมีป่ายางป่ามัน
อืม
เอาไปเอามาหาเงินได้ดีกว่าอยู่บ้านครับ
โอ้ยสดห่อนก็ไปสดเว้ยแม่นเย็นไว้
อยู่อันนั้นซ้ำเดะ
อืม
แต่ก่อนนี่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้า บ่มีเนาะ
อิหยังวะ อิหยัง
บ่ฮ้อนดอก
แต่ก่อนนี่เขาเจ้าบ่มีสวนยางเนาะ บ่มีสวนยางก็เฮ็ดนาก็ไปหาเฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะ
เนาะ
ไปภาคใต้แหน่ไปอั่น ไปกรุงเทพแหน่แม่นบ่ผ
อืม
ู้เฒ่าเขาผู้ผู้ฝีมือแหน่เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานก่อสร้างนั่นน่ะ คุมื้อบ้านเรามันเศรษฐกิจดี มีอั่นมีมีสวนยางเขาเจ้าสวนยางเที่ยวหนึ่งเที่ยวหนึ่งเดือนหนึ่งเขาเจ้าขายสามเทื่อผู้ละ ฮ้วยผู้ละสามหมื่นสี่หมื่นก็มีแต่ละเที่ยว ผู้อันผู้เพิ่นหลายอะหวาอันผู้เราน้อยก็ทีละพันสองพัน ก็พอได้คิดต่ออยู่
อ๋อ อืม
เจ๊ขี้ดินไงน้ำบานกับพ่อแห้งแล้ว
อืมอืม
คันดูบ่อึดแต่แนวกิน
อืม คันบ่มีคนคุมเนี่ยมันก็คร้านเด้
หือ
อยู่กรุงเทพนี่เมาค้างมาเด้ตื่นมาก็ต้องได้ไปเฮ็ดงานมันอยู่นี่สบายโพดมันก็ต้องบังคับเจ้าของ
แม่น อืม
อีหลีพี่มันมีคนคุมนี่ มันเป็นลูกน้องเขานี่เอ้ยดุ
ดูแนว
ถ้าดูคือตอนเขาเป็นลูกน้องเขานี่มาอยู่บ้านก็พออยู่ได้ แต่ส่วนมาก มันบ่มีคนคุมมันก็นั่นล่ะ